ทะเลทรายโมฮาวีเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย แต่ไม่มีเรื่องราวใดที่ชวนขนลุกไปกว่าการหายตัวไปของ Kenny Veach นักเดินป่าผู้หลงใหลในความเวิ้งว้างของผืนทราย และการค้นพบถ้ำ M ที่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาที่ไม่มีวันถูกไข และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast ทะเลทรายโมฮาวีซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา เป็นดินแดนอันโหดร้ายและไร้ความปราณี พื้นที่กว้างใหญ่แห่งนี้ครอบคลุม 4 รัฐ ได้แก่แคลิฟอร์เนีย เนวาดา แอริโซนา และยูทาห์ มีอาณาเขตกว้างขวางมากจนสามารถรองรับประเทศในยุโรปทั้งประเทศ เช่นไอร์แลนด์และไอซ์แลนด์ได้อย่างสบายๆ ที่ราบสูงทะเลทรายแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องอุณหภูมิที่แปรปรวนสุดขั้ว และสภาพอากาศอันแห้งแล้ง ในเดือนพฤศจิกายนปี 2014 นักเดินป่าชาวอเมริกันชื่อว่า Kenny Veach ได้พบกับถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งในบริเวณภูเขาชีฟซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของลาสเวกัส Kenny Veach เกิดในปี 1967 เขาหลงใหลในกิจกรรมกลางแจ้งและชอบเชื่อมต่อกับนักเดินป่าคนอื่นๆผ่านโซเชียลมีเดีย เขาเป็นคนตลกและมีความคิดสร้างสรรค์และเต็มไปด้วยพลังงาน นอกจากนี้เขายังหลงใหลในเสน่ห์ของทะเลทรายอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ครั้งหนึ่งเขาเคยโพสต์ว่าผมเดินป่าข้ามภูเขาลูกแล้วลูกเล่าและนอนพักอยู่บนยอดเขาภายใต้แสงดาว บางครั้งผมต้องปีนหน้าผาสูงชันเพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่คับขัน แต่สุดท้ายผมก็กลับมาได้เสมอ เขาภูมิใจที่ตลอดการผจญภัยทั้งหมดของเขา มีเพียงครั้งเดียวที่ต้องได้รับการช่วยเหลือ นั่นคือตอนที่เขาได้รับบาดเจ็บที่ขาบนยอดเขา เคนนี่เบื่อกับชีวิตทำงานแบบเดิมๆที่ต้องตื่นเช้าไปทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เขาอยากเป็นนายของตัวเอง อยากควบคุมชีวิตของตัวเอง และมีเวลาว่างมากพอที่จะทุ่มเทให้กับการสำรวจทะเลทราย ด้วยเหตุนี้เขาจึงลาออกจากงานประจำและตัดสินใจเป็นนักประดิษฐ์ เขาสร้างช่อง YouTube เพื่อบันทึกผลงานประดิษฐ์และการเดินทางสำรวจทะเลทรายของเขา ในเดือนมิถุนายนปี 2014 เคนนี่ใช้ชื่อ Snake Bit MacG ในการแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอใน YouTube ของเขา โดยเขาระบุว่า เรื่องนั้นจิ๊บจอยมาก ผมเป็นนักเดินป่าระยะไกล ครั้งหนึ่ง ระหว่างเดินป่าใกล้ฐานทัพอากาศเนลลิส ผมพบถ้ำลับแห่งหนึ่ง ทางเข้าของถ้ำมีรูปทรงคล้ายตัวเอ็มใหญ่ที่สมบูรณ์แบบ โดยปกติแล้ว ผมจะเข้าไปสำรวจทุกถ้ำที่เจอ แต่เมื่อผมเริ่มก้าวเข้าไปในถ้ำนี้ ร่างกายของผมก็เริ่มสั่นสะเทือน ยิ่งผมเข้าใกล้ปากถ้ำมากเท่าไหร่ อาการสั่นก็ยิ่งรุนแรงขึ้น จนกระทั่งในที่สุด ความหวาดกลัวก็เข้าครอบงำผม ผมรีบหันหลังแล้ววิ่งหนีออกมาอย่างเร็ว นั่นเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่แปลกประหลาดที่สุดที่ผมเคยเจอมา เคนนี่ไม่รู้เลยว่าคอมเมนต์ธรรมดาธรรมดาของเขานี้ จะนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด ความคิดเห็นของเคนนี่ในวิดีโอนั้น จุดประกายให้หลายคนเรียกร้องให้เขาพิสูจน์คำกล่าวอ้างของตัวเอง เนื่องจากเขาไม่ได้บันทึกภาพถ่าย หรือว่าวิดีโอในครั้งแรกที่พบสิ่งที่ต่อมาถูกเรียกว่าถ้ำเอ็ม เขาจึงต้องย้อนกลับไปยังพื้นที่นั้นอีกครั้ง คราวนี้เขาตั้งใจจะบันทึกทุกอย่างไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ในการออกสำรวจครั้งที่2 เคนนี่นำปืนพกขนาด 9 มม และกล้องวิดีโอติดตัวไปด้วย เมื่อเขากลับจากการเดินป่า เขาอัปโหลดวิดีโอในการเดินทางครั้งนั้นลงบน YouTube ของเขา ซึ่งวิดีโอนี้กลายเป็นที่รู้จักในชื่อของ M Cave Video ซึ่งในคลิป เคนนี่ดูมีความสุข ร่าเริง และเต็มไปด้วยความตื่นเต้นกับการเดินทางในครั้งนี้ เคนนี่บันทึกภาพสัตว์ป่าหลายชนิดระหว่างการเดินทาง และยังพบกองถั่วพายจำนวนมาก ซึ่งเขากินอย่างอร็ดอร่อยต่อหน้ากล้อง เขายืนอยู่ข้างปล่องเมืองร้างแห่งหนึ่ง และยอมรับอย่างเขินๆว่าเขาหาถ้ำเอ็มไม่พบในการเดินป่าครั้งที่สองนี้ อย่างไรก็ตาม วิดีโอของเขากลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลายคนเชื่อว่าเขากุเรื่องขึ้นมา และสาธารณชนต่างเรียกร้องให้เขาหาหลักฐานยืนยันคำกล่าวอ้างที่เกี่ยวกับถ้ำลึกลับ ที่ดูเหมือนจะมีพลังเหนือธรรมชาติ ผู้ชมหลายคนกระตุ้นให้เขากลับไปสำรวจอีกครั้ง บางคนถึงกับท้าให้เขาเดินทางกลับไปยังเทือกเขานั้นเป็นครั้งที่3 แต่มีความคิดเห็นหนึ่งปรากฏขึ้นใต้คลิปของเขา ซึ่งต่อมาก็ถูกลบไปแล้ว โดยในข้อความระบุว่า อย่ากลับไปที่นั่น แต่คุณพบทางเข้าถ้ำอย่าเข้าไปข้างใน คุณจะไม่ได้กลับออกมา ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าคอมเมนต์นั้นเป็นเพียงการหยอกล้อ หรือว่าเป็นคำเตือนจริงจากคนที่รู้ความลับของถ้ำแห่งนั้น เกี่ยวกับถ้ำเอ็ม เคนนี่กล่าวว่า ผมเดินป่าคนเดียวไปตามยอดเขาที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าไปเหยียบย่าง ผมเคยเข้าไปในถ้ำมากมายจนจำไม่ได้ ผมเล่นกับงูหางกระดิ่งเพื่อความสนุก แต่ถ้ำแห่งนี้แตกต่างจากทุกอย่างที่ผมเคยเจอมา ในการตัดสินใจครั้งสำคัญ หวังจะพิสูจน์ให้ผู้ที่สงสัยได้เห็นว่าเขาพูดความจริง เคนนี่จึงตัดสินใจเดินทางกลับไปยังพื้นที่นั้นเป็นครั้งที่ 3 ในวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2014 เคนนี่มุ่งหน้าไปยังบริเวณภูเขาชีฟอีกครั้ง ซึ่งอยู่ใกล้กับฐานทัพอากาศลับสุดยอดของสหรัฐ หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Area 51 สถานที่ซึ่งถูกคาดเดาว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับ UFO และโครงการทดลองลับของรัฐบาล พื้นที่นี้ตั้งอยู่ใกล้กับกลุ่มเลคและเป็นส่วนหนึ่งของ Nevada Test and Training Range จนถึงปี 2012 รัฐบาลสหรัฐยังปฏิเสธการมีอยู่ของ Area 51 และในปัจจุบัน พื้นที่นี้ยังคงเป็นเขตหวงห้ามสำหรับบุคคลทั่วไป เคนนี่แจ้งกับแฟนของเขาว่า เขาจะออกเดินทางไป 2-3 วัน แต่เมื่อเข้าสู่วันที่ 3 และเขายังไม่กลับบ้าน เชอริออนพิลกริม แฟนสาวของเขาก็แจ้งความว่าเขาหายตัวไป ทั้งทีมค้นหาภาคพื้นดินและอากาศ ถูกระดมกำลังออกค้นหาเคนนี่ แต่กลับไม่พบร่องรอยของเขาเลย เดฟ คัมมิง จากหน่วย Red Rock Search and Rescue รายงานว่าพวกเขาพบโทรศัพท์มือถือของเคนนี่ ตกอยู่ข้างปล่องเหมืองร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่เขาเคยถ่ายทำบางส่วนของวิดีโอ M Cave เจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกอบรมเป็นพิเศษ ถูกเรียกตัวมาเพื่อตรวจสอบภายในเหมือง แต่โชคร้ายที่นอกจากรถยนต์และโทรศัพท์ของเขาแล้ว และก็ไม่มีหลักฐานอื่นใดที่เกี่ยวกับเคนนี่ที่ถูกพบอีกเลย ทฤษฎีเกี่ยวกับการหายตัวไปของ Kenny Veach การหายตัวไปของเขานำไปสู่ทฤษฎีหลัก 3 ข้อ คือ 1. เสียชีวิตจากสาเหตุทางธรรมชาติ 2. ถูกฆาตกรรม และ 3. การลงมือปลิดชีพตนเอง หรืออาจจะกล่าวได้ง่ายๆว่า ทะเลทรายอาจจะกลืนกินเคนนี่ไปตลอดกาล ระหว่างการเดินป่าเป็นเวลา 3 วัน อาจมีเหตุการณ์ใดก็ได้เกิดขึ้นกับเคนนี่ ทะเลทรายนี้เต็มไปด้วยนักล่าที่อาจจะเป็นภัยต่อมนุษย์ นอกจากสิงโตภูเขาและแกะเขาใหญ่ มันยังมีงูพิษหลายชนิด ที่อาศัยอยู่ใต้ก้อนหินและในถ้ำ เคนนี่เองเคยถูกงูหางกระดิ่งกัดมาก่อน แต่เขารอดมาได้ ไม่เพียงแค่นั้น แมงป่องและแมงมุมพิษก็สามารถซ่อนตัวอยู่ในซอกหินต่างๆทั่วทะเลทราย นอกจากนี้เขาอาจตกจากหน้าผา ขาหัก สะโพกแตก หรือแม้แต่สะดุดล้ม หัวกระแทกกับหินก็เป็นไปได้ บางคนเชื่อว่าเคนนี่จงใจทิ้งโทรศัพท์ไว้ข้างนอกปล่องเหมือง เพื่อไม่ให้ใครสามารถติดตามเขาได้อีก แต่ก็เป็นไปได้เช่นกัน ว่าเขาอาจทำโทรศัพท์ตกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และเมื่อเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น เขาก็ตระหนักว่าเขาไม่มีทางขอความช่วยเหลือได้อีกแล้ว ทฤษฎีที่ 2 ทะเลทรายเป็นพื้นที่ร้างห่างไกล และบางครั้งอาจเป็นแหล่งซ่อนเร้นของผู้กระทำความผิด หรือใช้เป็นที่ทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย เป็นไปได้หรือไม่ว่าเคนนี่บังเอิญไปเห็นอะไรบางอย่างที่เขาไม่ควรจะเห็น และก็ถูกกำจัดเพื่อที่ว่าจะปิดปาก ทฤษฎีที่ 3 อีกแนวคิดหนึ่ง คือถ้ำเอ็มอาจเป็นสถานที่ทดลองลับของรัฐบาล เคนนี่เคยกล่าวว่าเมื่อเขาเข้าใกล้ถ้ำร่างกายของเขาสั่นสะเทือนทั้งตัว อาการนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับอาวุธโซนิกหรืออัลตราโซนิกซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีอยู่จริงและสามารถปล่อยคลื่นความถี่สูงที่มีพลังทำลายล้างต่อเป้าหมายได้ อาวุธประเภทนี้ถูกใช้เพื่อป้องกันบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าใกล้พื้นที่ต้องห้าม หรือว่าควบคุมฝูงชน หรือว่าขับไล่ผู้บุกรุก หากถ้ำเอ็มเป็นเขตหวงห้ามของกองทัพ เคนนี่อาจเข้าใกล้มันมากเกินไป จนได้รับผลกระทบจากคลื่นโซนิกที่มีพลังทำลายสูง หรือที่เลวร้ายกว่านั้น เขาอาจทะลุผ่านแนวป้องกันนั้นไปได้ และถูกเจ้าหน้าที่ทางการกำจัดเพื่อปกป้องความลับของพื้นที่นั้น ทุกทฤษฎีนั้นล้วนเป็นไปได้ แต่ปริศนาการหายตัวไปของ Kenny Veach ยังคงไม่มีคำตอบจนถึงทุกวันนี้ อีกทฤษฎีหนึ่งคือ เคนนี่อาจตั้งใจเดินทางไปค้นหาถ้ำเอ็มเป็นครั้งสุดท้าย โดยที่ไม่มีแผนที่จะกลับมาอีกเลย มีคนเชื่อว่าเขากำลังหมดหวังกับชีวิต เนื่องจากธุรกิจที่เขาพยายามสร้างไม่ประสบความสำเร็จ และเงินของเขาก็กำลังจะหมดลง เชอริออน พิลกริม แฟนสาวของเขา ได้โพสต์ข้อความที่มีความหมายลึกซึ้งใต้คลิป M Cave Video ซึ่งระบุว่าหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเคนนี่ และพากันคาดเดาต่างๆนานา ฉันซาบซึ้งถึงความเห็นใจที่หลายคนมีต่อเหตุการณ์นี้ เขายังไม่ถูกพบ และฉันรู้ว่าเราอาจจะไม่มีวันพบเขาเลยก็ได้ ฉันอยากให้คุณรู้ว่า ฉันไม่คิดว่าเขาจะประสบอุบัติเหตุ ฉันเชื่อว่าเขาตัดสินใจคิดสั้น เขาต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามาหลายปี แต่ไม่ยอมรับการรักษาหรือว่าใช้ยาใดๆ พวกเขาพบโทรศัพท์มือถือของเขาข้างปล่องเหมือนในวิดีโอ นั่นอาจทำให้ฉันคิดว่าเขาตั้งใจที่จะทิ้งมันไว้ เพื่อไม่ให้ถูกติดตามจาก GPS นอกจากนี้เขายังไม่ได้นำกล้องวิดีโอติดตัวไปด้วยในทริปนี้ มันถูกทิ้งไว้ที่บ้าน แสดงว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะบันทึกอะไรเลย จนถึงปี 2024 การค้นหายังคงดำเนินต่อไป แต่ Kenny Veach ก็ยังไม่ถูกพบ แม้จะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยและค้นหามากกว่า 30 คน เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ชิปเมาน์เทนถึง 3 ครั้ง ก็ยังไม่พบร่องรอยใดๆของเขา ครอบครัวและเพื่อนของเคนนี่ยังคงโศกเศร้ากับการจากไป แต่พวกเขาก็พยายามปลอบใจตัวเองด้วยความคิดที่ว่า เขาจากไปในขณะที่ทำสิ่งที่เขารักที่สุด การผจญภัยในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ M Cave ยังคงเป็นปริศนา และเรื่องราวของ Kenny Veach ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาการหายตัวไป ที่น่าพิศวงที่สุดในประวัติศาสตร์ของนักเดินป่าชาวอเมริกัน และก็จบลงไปแล้วนะครับ กับ M Cave ถ้ำพิศวง การหายตัวไปอย่างประหลาดของ Kenny Veach และการปกปิด Area 51 คุณผู้ชมรับฟังเสร็จแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คุณผู้ชมคิดว่าเคนนี่นั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า และถ้าไม่มีชีวิตอยู่ เพื่อนๆคิดว่าเป็นทฤษฎีไหนกันแน่ครับ อย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ทั้งช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตามนะครับ ขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี และเพื่อให้เป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ